สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเนาะจ้าที่มารับชมแนวทางแล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันอังคารเนาะจ้าวันที่2เดือน4เดือนเมษายนเนาะจ้ะ2567มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สำหรับหุ้นฮั่งเส็งนี่คือแอดจอยขออธิบายนิดนึงละกันเนาะจ้า หุ้น ฮั่งเส็งวันที่29วันที่29วันศุกร์เดือน3ที่ผ่านมานี่หุ้นปิดเนาะสำหรับฮั่งเส็งเนาะจ้ามื้อนี้แอดจอยก็เลยสิมาขออธิบายไปอีกรอบหนึ่งละกันเนาะจ้าสำหรับแนวทางฮั่งเส็งจ้า วันที่29หุ้นปิดเพราะฉะนั้นก็ต้องเอามาเป็นผลของวันที่ ตัวใดล่ะพี่น้องวันที่2เนาะวันที่2เดือน4เนาะจ้าสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้เนาะจ้าก็ขอเปลี่ยนแค่ วันกับเดือนละกันเนาะจ้าเพราะว่าวันที่29เดือน3นี่คือหุ้นปิดไปเนาะแอดจอยก็สิมาสรุปให้อีกทีหนึ่งเนาะจ้าเพราะว่า ถ้าคำนวณใหม่ถ้าลงใหม่ก็สิได้เด่นตัวเดิมได้เด่นตัวเก่าเนาะจ้า วันที่2แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะฮะปากกาก่อน วันที่2เดือน4เนาะ สำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่2เดือน4ก็คือตามนี้เลยนะจ๊ะแต่ก่อนสิไปรับชมกันเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังของวันที่28กันก่อนจ้าวันที่28เดือน3นี่คือแนวทางของเฮากะ เข้าสำหรับรอบเช้าจะ7กับ6วิ่งลูดติดเบิ้ลอยู่6 6รอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้คือเบิ้ลบ่มาเนาะ สำหรับรอบเช้าจะผลของวันที่28คือตามนี้เลยเนาะจ้าเด่น รอบเช้าจะ7กับ6ผลจ้า076ล่าง92 76นี่คือมาคูเด่นแอดจอยบริจับคูเด่นให้เนาะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดถ้าเกิดว่านำแนวทางไปวิ่งไปรูดกันยินดีด้วยจะเลือกว่าจับคูเด่นไปเป็นแนวทางค่ะ รอบเช้าเต็มๆเลยเนาะจ้า สำหรับรอบบ่ายจ้ะ รอบบ่าย6กับ5วิ่งรูดพ้นจ้า1 2 4ล่าง58 58สำหรับรอบบ่ายของเฮาเข่าตรงๆตัวเน้นเต็มๆ58รอบบ่าย นี่คือผลของวันที่28เดือน3จ้า สำหรับวันที่4วันที่2เดือน4วันอังคารมื้อนี้ก็ สรุปให้อีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้ะถ้าเกิดว่าไปเบิ่งย้อนหลังกะหลายวันติดแล้วเนาะสำหรับแนวทางที่ลงให้วันที่29เนาะจ้ะ ถ้าเกิดว่าไอ้จอยคำนวณใหม่ก็สิได้ตัวเก่าตัวเดิมแล้วก็เลย มาอธิบายให้อีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้ะ ฮั่งเส็งวันที่2เดือน4รอบเช้าจะเด่นไปที่43วิ่งรูดจ้ะสำหรับตัวจับคู่เด่น4วิ่งรูด4มี40 46 47 48 49เด่น3วิ่งรูด3รอบเช้าจ้ะ37 36 35 32 38สำหรับรอบบ่าย09วิ่งรูดจะพ้นเด่นสำหรับเด่น0วิ่งรูด0จับคู่ไปที่04 05 07 08 01เด่น9วิ่งรูด9รอบบ่ายจ้าจับคู่ไปที่94 95 96 97และ98ตัวที่แอดจอยระบายสีลงไปคือตัวเน้นนั่นเองเราจะรอบบ่าย รอบเช้าจะเด่น4เน้นอยู่ที่04กับ48 40กับ48สำหรับเด่น3วิ่งรูด3รอบเช้าจะเน้นไปที่36และ32สำหรับรอบบ่ายจะ0เน้นไปที่04 07เด่น9วิ่งรูด9รอบบ่ายเน้นไปที่94และ98จังได้กะเบิ้งไว้เป็นแนวทางจะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเนาะจะมื้อนี้วันที่2กะ เดือนใหม่เลยเนาะจะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาเนาะวันที่2เดือน4เนาะจะจังได้กะ เบิ่งไว้เป็นแนวทางเพราะว่า หุ้นปิดไปหลายวันเลยเนาะจ้ะ มื้อนี้วันที่2แห่งแนวทางสีเดินดีหรือบ่สีมาตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังได้ก็จังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะเอจอยก็ คำนวณให้ไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันจ้าหามื้อนี้ก็ ขอให้มาปังๆขอให้มาตามสูตรละกันเนาะ ปิดไปหลายวันเนาะจ้ะแต่ก็คำนวณให้ ตามสูตรเอาผลของวันที่28มาเป็นแนวทางของวันถัดไปเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันและกันเราจะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า